สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น OSP หรือว่าบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ เราข้ามมาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลังกันบ้างนะครับ อย่าง หุ้น OSP นะครับ ซึ่ง เขาก็ทำทั้งเครื่องดื่มชูกำลังและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ พวก เบเวอเรจต่างๆนะ พวกเครื่องสำอางหรือ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องใช้ส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าหลักๆคือเขาก็ยังทำในส่วนของธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ อย่างที่เรารู้จักกันก็จะเป็น M150 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง หุ้น OSP นะครับ หรือว่าบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน ในส่วนของตลาดหุ้นนะครับ ถ้าใครติดตามข่าวเนี่ย มันก็เริ่มที่จะมีทิศทางที่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของ ข่าวต่างประเทศนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องติดตามกันต่อไปแหละ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีการเจรจากันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่มันก็มีข่าวที่ดีนะครับ เกี่ยวกับการที่จะมีการเจรจากัน ไอ้ที่ลบก็ลบกันอยู่นะครับ ไอ้ที่กำลังจะหาวิธีไปเจรจากันก็กำลังหาวิธีหา ข้อตกลงหาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าในตอนนี้ก็คือตลาดหุ้นก็เหมือนจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะครับ เรากลับมาที่หุ้น OSP กันต่อนะครับ สำหรับหุ้น OSP ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหุ้นไทยใหม่ๆ ก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่ในตลาดหุ้นนะครับ แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้ว บริษัทโอสถสภาก็เปิดดำเนินงานมามากกว่า 100 กว่าปีนะครับ ประมาณ 130 ปีกว่าๆเลย ก็ถือว่าเป็นบริษัทเก่าแก่อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จัดอยู่ใน Set 50 ด้วยนะครับ อยู่ใน Set CLMV นะครับ ก็คือเขามีการดำเนินธุรกิจในเขตภูมิภาคธุรกิจของเขานะครับ ก็จะมี กัมพูชา ลาว เมียนมา และก็เวียดนามนะครับ รวมไปถึงอยู่ใน Set HD ด้วยนะครับ อยู่ใน Set HHSI นะครับ อยู่ใน Set WB รวมไปถึงในส่วนของ CG Report เนี่ยอยู่ที่ระดับ 5 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะ โดยที่ธุรกิจของเขานะครับ ก็ทำเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค โดยมีกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับ ก็ ได้แก่พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล ซึ่งมันก็จะมีหลายๆยี่ห้อของเขานะครับ ที่ น่าจะคุ้นๆหน่อยก็จะมี Baby My 12 Plus อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ของ หุ้น OSP นะครับ สำหรับในส่วนของสัดส่วนรายได้จากการขายและการให้บริการในงบปี 64 นะครับ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 84.85% รองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 7.85% แล้วก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ประมาณ 7.29% โดยที่ถ้าเรามาดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับในปี 64 เรามาเริ่มดูที่งบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 7,010.54 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 850.89 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 28 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา 46.66% ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แทบที่ว่าจะไม่เพิ่มเลยด้วยซ้ำนะครับ ประมาณ 0.01% นะ ถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปี 64 เราจะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 27,277.96 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรสุทธิก็อยู่ที่ประมาณ 3,254.92 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 1 บาท 8 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในปี 64 นะครับ เราจะเห็นว่ารายได้รวมของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 4.4% เมื่อเทียบกับของปี 63 แต่ว่าในส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นในปี 64 นะครับกลับลดลงประมาณ 7.12% เมื่อเทียบกับของปี 63 ซึ่งอันนี้ก็เกิดจากในส่วนของค่าใช้จ่ายในปี 64 ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายจากการขายและการจัดจำหน่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 9.5% เมื่อเทียบกับของปี 63 นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของพวกค่าจัดส่งนะครับที่มันเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับที่ปี 64 มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าจากผลกระทบของโควิด -19 เนาะก็ทำให้พวกต้นทุนอะไรพวกนี้มันก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย อย่างไรก็ดีนะครับในงบปี 64 เราจะเห็นว่าในส่วนของ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเนี่ย รายได้ในปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5.4% นะครับเมื่อเทียบกับของปี 63 แต่ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลเนี่ยก็ลดลงประมาณ 15.9% นะครับซึ่งมันก็เกิดจากในส่วนของ ภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ การล็อกดาวน์อะไรพวกนี้ทำให้คนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอย นะครับ ในส่วนของสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคลนะ แต่ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นมานะครับ มันก็จะมาเกิดจากในส่วนของในช่วงท้ายๆนะครับ ที่ รัฐบาลก็มีการคลายล็อกดาวน์นะครับ ก็ทำให้สินค้าพวกนี้มันก็ขายดีนะครับ แล้วก็มีการส่งออกไปยังต่างประเทศได้ปกตินะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มยันฮีวิตามินวอเตอร์นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆของเขานะครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของ เครื่องดื่มยันฮีนะครับ ขยายความนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับ ทางโอสถสภาเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับ เกี่ยวกับการเข้าไปร่วมทุนกับทางบริษัทยันฮีวิตามินวอเตอร์จำกัด แล้วก็จัดตั้งบริษัทร่วมทุนกันขึ้นมานะครับ ชื่อว่าบริษัทโอสถสภายันฮีเบเวอเรจจำกัด โดยทุนจดทะเบียนไม่เกิน 200 ล้านบาทนะครับ โดยที่ธุรกิจของบริษัทร่วมทุนอันนี้นะครับ เขาก็จะทำเกี่ยวกับค้นคว้าพัฒนาทำการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาและก็กัญชงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ก็ดูมีความน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันในภาพระยะยาวว่าจะเป็นไปในทิศทางแบบไหนนะครับ ต่อมาในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทในงบปี 64 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 27,141.61 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 7,237.81 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ 19,884.37 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นค่า DE จะอยู่ที่ประมาณ 0.36 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ แล้วก็ สินทรัพย์รวมก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะ ในขณะที่หนี้สินก็ลดลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เรามาดูในส่วนของค่า PE นะครับของหุ้น OSP จะอยู่ที่ประมาณ 30-33 เท่าโดยประมาณนะครับ โดยที่ค่า PBV นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5 เท่ากว่าๆนะ ก็ถือว่าค่า PBV ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของ ค่า PE เนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับของหุ้น CBG นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างต่ำกว่าของ CBG เล็กน้อยนะครับ ของ CBG จะอยู่ที่ประมาณ 37 เท่านะ ในส่วนของค่า PBV ของ CBG ก็สูงกว่าด้วยนะครับ ประมาณ 12 เท่าเลยแหละ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับของหุ้น OSP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปี ซึ่งก็ถือว่าให้ปันผลไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับทาง CBG เนี่ย CBG ให้ปันผลประมาณปีละ 1-2% เท่านั้นนะครับ ก็ยังถือว่าในส่วนตรงนี้ OSP ก็ยังให้เยอะกว่านะครับ โดยล่าสุดนะครับหลังจากที่เขามีการประกาศงบผลประกอบการในปี 64 ออกมานะสำหรับหุ้น OSP เขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้ปันผลหุ้นละ 65 สตางค์นะครับ ก็จะขึ้น XD ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นี้ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 ก็ใครที่สนใจปันผลของเขานะครับ ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูแล้วกัน ยังพอมีเวลานะ โดยที่ราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 36 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น OSP เราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น OSP ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้พอสมควร เพราะว่าทรงราคาประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเราจะเห็นว่าในส่วนของเส้น RSI ก็ขึ้นไปชนตรงโซน overbought ก่อนที่จะมีการกลับลงมานะครับ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะลงมาได้อีกอยู่ ก็ต้องมาลุ้นว่าถ้าราคานะครับสามารถทดสอบตรงบริเวณเส้น MA 200 วันแล้วไม่หลุดลงไปเนี่ย ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ มีโอกาสที่ราคาน่าจะไปต่อได้อีก แต่ดูโดยภาพรวมนะครับ ผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องมาดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์เนี่ย มุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ราคาก็ขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 75 ด้วยนะครับ ในส่วนของเส้น MA 200 เนี่ยยังไม่มีการสร้างขึ้นมา เพราะว่าหุ้นก็เพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าทรงราคาก็สวยแหละนะครับ ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยคือราคาขึ้นไปยืนเหนือ 38 บาท 39 บาทได้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะไปต่อได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การลงทุนทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยง ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น OSP หรือหุ้นตัวใดก็ตามนะครับ เราก็ควรจะต้องมีข้อมูล มีความเสี่ยงอะไรต่างๆ ประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ ก็ต้องไปพิจารณากันเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น OSP นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ